รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับสู่ Thailand Corridors ระเบียงไทยเชื่อมใจอาเซียนนะคะ รายการดีมีสาระค่ะคุณผู้ชมค่ะที่จะให้คุณผู้ชมนี้ได้รู้จักของดีของเมืองไทย แล้วก็เพื่อที่จะให้เราได้มีความสัมพันธ์กับนานาอารยประเทศด้วยทั่วโลกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ก้าวไปสู่ World Class ด้วยกันนะคะคุณผู้ชมคะดิฉันกุสุมา โยธาสมุทรอยู่กับท่านในสัปดาห์นี้เช่นเคยนะคะคุณผู้ชมติดตามกันเลยค่ะว่าสัปดาห์นี้เรามีอะไรพิเศษให้คุณผู้ชมได้ชมติดตามมาค่ะ และช่วงของดีในเมืองไทยวันนี้เนี่ยนะคะ ดีจริงๆคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเรามีบุคคลสำคัญจาก3ชาติมาอยู่ตรงนี้นะคะเป็นผู้แทนของประเทศด้วยนะคะท่านแรกก็คือคุณคริสตินโบรแกโนนะคะท่านเป็นเอกอัครราชทูตสวิตเซอร์แลนด์ประจำประเทศไทยค่ะ คุณคัตยาโนร์การ์ดนะคะท่านเป็นเอกอัครราชทูตประจำนอร์เวย์คุณผู้ชมค่ะและยังมีคนสวยของเรานะคะคือมาดาม แล้วก็เป็นเอกอัครราชทูตอานามาริยารามิเรสนะคะเอกอัครราชทูตอาร์เจนตินาประจำประเทศไทยคุณผู้ชมค่ะแล้วนี่ค่ะน้องมานิตบัวทองนะคะ เป็นผู้จัดการตรงนี้นะคะ มาดูแลกันเรากันตรงนี้ So let's enjoy ourselves for what we can under the heat. <laughs> So hot here. ร้อนแต่ว่าน่าจะมีอะไรสนุกๆใช่ไหมคุณมานิต where are you taking us?
I'm okay.
Okay, let's go.
Okay.
Let's do. คุณมานิตมีที่นี่มีอะไรบ้างคะ
ครับ คร่าวๆเลยนะครับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับเน้น2อย่างก็คือเรื่องข้าวกับเรื่องควาย นะครับเพราะอันดับแรกคือเรื่องข้าวถือเป็นอาหารหลักของคนไทยสมัยก่อนอยู่แล้ว
คุณมานิต saying that this is particularly is a preservation of a culture of food.
นะครับ จริงๆแล้วถือว่าควายนี่ถือเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะลดน้อยมากนะครับคือเปอร์เซ็นต์เนี่ยในการลดค่อนข้างเร็วมากนะครับ
The buffaloes is tend to reduce in species. ออกลูกยังไงมันถึงได้น้อยออกลูก
จริงๆแล้วถือว่าเป็นสัตว์ที่คือไม่ได้ใช้งานแล้วภาระหน้าที่ก็หมดไป นะครับปัจจุบันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเลี้ยงแล้วโดยส่วนใหญ่เกือบทุกบ้านเมื่อก่อนมี
แล้วมันออกลูกน้อยหรือไง
นะครับ คือเราไม่ได้ใช้งานมากกว่ามันก็ลดลงอย่างรวดเร็ว
ค่ะ So now diminishing because they nobody use it. You see, and they did not have a
อันนี้จะเป็นจุดแรกนักท่องเที่ยวได้ดูนะครับจุดนี้ก็จะเป็นควายหนุ่มเป็นหลัก
ค่ะ ควายนมอะค่ะ
นะครับคือเป็นควายหนุ่ม
This is the milk buffalo.
จริงๆ แล้ว
They use the milk.
สายพันธุ์บ้านเราจะเป็นสายพันธุ์ที่ใช้เนื้อกับแรงงาน
อือหือ
นะครับสองอย่างถ้าเป็นควายมูล่าจากอินเดีย
อืม
จากเนปาลฝั่งโน้นก็นั่นคือใช้นมกับเนื้อนะครับหลักๆควายก็มีแค่สองสีเท่านั้นก็คือสีดำกับสีขาวนะครับสีดำกับ
อืม อ่า อ่า
สีขาว
The buffalo we have two colors. They're very rare for the white here. มันไม่ใช่เป็นเพราะมันเป็น albino ใช่ไหม
ไม่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ก็เหมือนคนเรา
It's a species. It's a species. มันดุไหม
ดูเหมือนกันครับแต่ว่าอย่างพวกนี้เจอลูกค้าทุกวันก็จะค่อนข้างชินเพราะนั้นก็เรียบร้อยไปในตัว
แล้วคะ เออ
นอกจากว่าเป็นควายที่อยู่ตามบ้านทั่วไปพวกนั้นจะไม่ค่อยเจอคนมันจะดุหน่อย
You see, at times depends.
ครับ
These are the buffaloes who like tourism buffaloes. <laughs> So they're smiling a little bit when, you know, is it a smile to you? So they don't get, they're accustomed to people. Whereas in some other home or something, you know, they use the thing, the horn to hurt you.
เวลาเขาจะทำร้ายอย่างเงี้ยก็
Mm.
อาการคือเริ่มดมกลิ่นแรงๆนะครับแล้วก็งุนงานมากขึ้นอันนี้คือ
Mm.
การระแวดระวังตัวของสัตว์
Oh, they use one thing to notice that
ครับ
if they get agitated, the smell,
ครับ
a strong smell, strong กลิ่นของอะไรแรงๆคือ
อ่า
น้ำหอม perfume เหรอ
ก็มีส่วนครับ
เอาจริงเหรอ
มีส่วนครับ
Even perfume, strong perfume, they get agitated sometime, and then they just cannot restless like that. You can notice that. Better run away from that in that case if it's happened.
ครับผม
ที่นี่มีกี่ตัวคะ
60ครับ
60
เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งจุดก็
ค่ะ
จะเจอควายที่ลักษณะ
They were looking, they were looking.
พิเศษ เยอะขึ้นนะครับหลายๆแบบ
Look at that, a special horn. <laughs> คุณผู้ชมคะตัวนี้มีเขาแปลกมากเลยค่ะท่านทูตก็เลยเซอร์ไพรส์มาโอ้ horn มันแปลกดูฟันตัวหนึ่ง
ตัวนี้จะเป็นตัวที่มีลักษณะพิเศษก็คือ
Yeah. Oh.
เรียกว่าควายมงคลควายจ่าฝูง นะครับ
Oh, you see, this one has a very perfect buffalo. See the beauty horn, the eyes to be this shape. ลักษณะจริงๆ ต้องมีอะไรบ้าง โอเค
ดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวชี้ให้ดู
Okay,
นะครับ
have a look at very specialty how.
ครับจุดแรกคือมีหน้าผาก
First. อ่ะ
สีขาวหนึ่งจุดครับสีขาวหนึ่ง
White
จุด
spot on the forehead.
นะครับ
Yes.
ก็จะคล้ายๆรูปใบโพธิ์
Your Excellency first. Okay, white spot on the forehead.
จุดแรกนะครับจุดที่หนึ่ง จุดที่สองก็จะเป็นข้อเท้านะครับนี้เลย
Second, let's go. Go inside, can see.
นะครับข้อเท้านะ
The angle, white สีอะไรคะ
ครับ สี่เท้าก็จะเป็นสีขาวเหมือนกัน
Four feet are white.
ถัดมาก็จะมีตัวหาง
Oh, white that white tail.
นะครับ
Look at that.
ตัวหางก็จะเป็นสีขาวอย่างนี้เลยนะครับหรือเรียกว่าหางดอกนะครับ
Oh,
เรียกว่าหางดอก
yeah,
คราวนี้มาดูที่
handsome.
ใต้คางอาจจะ มีสีขาว
Oh, see under the chin, white under the chin.
สีขาวหนึ่งจุด
Look properly. Look properly.
สุดท้ายจะเป็นปลายลิ้นปลายลิ้นจะเป็นสี
Oh, look at the tongue, black tongue.
ดำ นะปลายลิ้นจะเป็นสีดำอย่างนี้นะ ครับ
Yeah, the edge of the tongue, black color.
นะครับ อันนี้คือเป็นควายที่เป็นควายหายาก ควายมงคล
Oh, this is very rare. It is auspicious.
ควายจ่าฝูง
It's supposed to be the leaders of all.
นะครับ
When go out to somewhere, ตัวละเท่าไหร่นะสมมติอะ
ตัวที่ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับอย่างน้อยก็หลัก
ในตลาดในตลาดทั่วๆไป
30,000 ขึ้น
แบบ 30 โอ้ cheap อะ 30,000 up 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 up. Horn have a different type, three types also.
นะครับแบบแรกเลยจะเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้ก็คือ
See, the first,
เขาจะกางออกเรียกว่าเขากางครับ
it will straight out like this, yeah? This one,
ครับ อันนี้คือ
flat out, yeah?
แบบแรกแบบ ที่สองจะเป็นแบบนี้
Very cute, very cute.
นะครับ
This is the second one, look at that.
เรียกว่าเขาทุย
<laughs> What are you doing? You purposely want to have this hair, this horn?
นะครับ
ใช่ใช่ แล้วทีนี้เขาจะต่อสู้ยังไง
เรียกว่าเขาทุย ก็คือพวกนี้ก็อย่างน้อยก็ได้แค่ชนกันหัว
Oh, he doing the hitting only. Just hit. Cannot use like they do. Nice
ครับ
hit.
แบบสุดท้ายคือเรื่องเขา
ค่ะ The last color,
นะครับ ก็คือทรงที่เป็นทรงปกติแบบนี้
the last horn, last type of horns. This is normal that we normally see.
นะครับทรง ปกติแบบนี้ เรียกว่าเขากรอบนะครับคือโค้งตามวงเสี้ยวพระจันทร์เหมือนเสี้ยว พระจันทร์เลย
Ah, you see, it is a crescent. So we call it the crescent horn.
ไปดูอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับครับ
ค่ะ So the Murrah ใช่ไหมฮะอันไหน This is it from India.
อาโมรา ครับใช่
This is Murrah from India.
อย่า
Look at the horn differently.
ที่ชัดเจนคือเรื่องของความสูงเรื่องของกะโหลกศีรษะ
Ah,
เรื่องเขาเรื่องสีอันนี้คือชัดเจน ที่แตกต่างกับบ้าน
you're not only seeing the difference of the horn, but yeah, the hump and the height of the body and the color.
เรา
Yes, please.
เชิญครับ
No, secret, secret. <laughs> How do you feel to get it on it?
Oh, exciting.
<laughs> เห็นไหมบอกแล้วไม่เคย Let's go นะคุณผู้ชมคะอยากกลับไปกรุงเทพแบบนี้ซะแล้วท่านทูตสวิสบอกกลับกรุงเทพกันแบบนี้ไหมก็บ่ายจะถึงแล้วเนี่ย 3 days.
But it just reminds you how life was before.
Yeah.
Everything was much slower. Yeah. Nice actually.
ท่านทูตบอกว่าเวลาที่เรานั่งอยู่บนนี้เนี่ยให้นึกย้อนไปถึงชีวิตที่มันในอดีตนะคะที่เขามีกันมาอย่างนี้แม้กระทั่งประเทศของท่านก็ยังมีเลยค่ะ ท่านทูต finished, the owner here.
Yeah, it's sad how quickly traditions disappear in a way.
Disappear.
Is it popular, this place, for Thai people to come here and see?
ซ้ายขวาตรงนี้นะครับก็คือเริ่มเพิ่งหว่านนะครับนานี่คือเพิ่งหว่าน
Yes. ค่ะ You see the paddy field here. If you see this condition like this, that means just recently, what you call it, they put the seeds, yeah, seeds in here.
So they take out all plants?
Yeah.
Maybe they think strange for us coming here today.
Strange for Maybe they want to come and look at us. Do it.
Thai people already do.
So cute. ท่านทูตบอกว่าเนี่ยทำตามแบบคนไทยเลยนะเนี่ย You did it!
<laughs>
<laughs> Yes, please.
ขยับไปหน่อยพี่เล็กไปนั่งหน่อย
Next victim.
Oh, sorry, sorry.
Muchas gracias, señor Sek, por hacerme este paseo. Me gustaría llevarte a la Argentina para presentarte a tus compañeros búfalos.
ท่านทูตบอกว่าขอบคุณมากนะคุณควายที่ให้ฉันนั่งเนี่ยแล้วก็เป็นไปได้แน่โอ้โหโชคดีนะเนี่ยจะไปอาร์เจนตินาคุณผู้ชมค่ะ Take it <laughs> ช่างโชคดีสนิทกระไรจริงหรือ Rice grind, sorry. Him Jackson see so come. Yeah, have.
Thank you.
Very nice. Is it sugar in it or is it natural?
พูดอาร์เจนตินาบอกเดี๋ยวฉันจมน้ำน้ำฉันว่ายน้ำไม่เป็นนะ โอ้โห น้ำแค่ตะตุ่มเนี่ยนะ มา let's go, come on.
Fango, fango, fango.
Come, give me your hand.
God, you look like a proper farmer.
Faster, faster. Whoa. <laughs> Faster. <laughs> ประสบการณ์จริงๆ How do you like it? อ่ะ
I could be a farmer any day, yeah?
You really? แม่มาดามค่ะคุณผู้ชมขานี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่เราจะเห็นว่านักการทูตต่างประเทศนะคะ ที่มาอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ก็ควรจะได้รับรู้นะคุณผู้ชมขาว่าไอ้ยา เลี้ยงควายมันเป็นไงทำนาข้าวแต่ละเม็ดดูสิ each rice grain how important tell say something ฮะ เห็น ไหม
More respect for rice.
เห็นไหมว่าข้าวหนึ่งเม็ดมีค่าขนาดไหนใช่ไหม
Never throw away one corn.
โอเค
Oh my God, it's sinking deep. Ooh. Gonna make a new one here.
Yeah, we mess it up. <laughs> Okay, so well done.
โอเคครับ
Yay.